โอ้ยมันเก่งนะเนี่ยดูสิ
จับแน่นๆนะ
เดี๋ยวดูได้กี่นาที chaaim หรอกดูดิสนุกสนุก chaaim เก่งอ่ะดูดิเห็นไหม เอาให้ได้20วิเลยนะ ดูดิดู
ลูกปวดฉี่อ่ะ
อย่า เก่งแล้วอย่าทำอย่างนี้
ลูกปวดฉี่
อุตส่าห์ต่อแถวแล้ว
ปวดฉี่
โอ้โหทำไมมันเด็กปอดงี้
ปวด
ปวดฉี่ก็ต้องไปต่อคิวใหม่เลยนะ ต่อคิวยาวเลยนะ
เจมตกแล้วเจมจะตกแล้วนั่งแล้ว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 เกาะดีๆเกาะดีๆเกาะขึ้นไปขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปนานเห็นไหมเห็นไหมนั่งแล้ว
เก่งเก่งเก่ง โอ้ย43วิแล้วนะ43วิแล้วนะ43วิแล้วนะ43วิแล้ว50แล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ขึ้นไปขึ้นไปอีกขึ้นไปขึ้นไป
ปีนขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไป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  อย่าลงมาขึ้นไปขึ้นไป
61นาทีเนี่ยว่ะ
มุกขึ้นได้